เอาภาพนิ่งภาพใจฝั่งนู้นก่อนลูก
สีน้ำเงินนี่ตัวแทนอะไรอะวิน
เออ
อะไรนะครับ
เราเราเป็นตัวแทนของของอะไร
เราเป็นเราเป็นตัวแทนอะไร
เป็นตอนแรกเป็น red ครับ เป็น red แต่ใส่น้ำเงิน เพราะว่า King Power
อ
เอ๋
อสีน้ำเงินคือ
อ
King Power เออ
ใช่ครับ อันนี้อะไรนะถ่ายรูปก่อน
ไปเลยมะไปเลยมะอ่ะสามสามเลย
ไม่ใช่ถ่ายรูปเริ่มที่สาม
อ๋อ
สามเลย
สามสามอ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อสามเลย
อ่ะเอาเอางานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
งานวันนี้ยิ่งใหญ่มากครับ แล้วก็ผมเชื่อเลยว่าโอ้โหพอผมได้เห็นกับตาเลยตอนแรกเห็นแต่ผ่านในรูปนะครับ แล้วพอมาเห็นของจริงผมเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบ tourist attraction ใหม่เลยของของไทยในช่วงตรุษจีนนี้นะครับเพราะว่านอกจากที่แบบจะยิ่งใหญ่แล้วผมว่าสายคอนเทนต์นี่พลาดไม่ได้เลยคือแบบต้องมาถ่ายรูปแน่นอนเลยครับ
อ่า
ทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
อ่าฮะจริงๆเรามาร่วมงาน King Power บ่อยเหมือนกัน
บ่อยไหมครับ เหมือนจะเป็นงานแรกเลย งานแรกเลยครับ
การแรกการแรกการแรกเลยเหรอที่ไม่ได้มา
ใช่ งานแรกของกับ
King Power เป็นไงบ้างกับการทำมาร่วมงานที่นี่
King Power เลยครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อ
เ
ครับผม อยากมา
่า
ออ
ร่วมงานบ่อยๆนะครับ
แต่แต่วันนี้มาในธีมชุดสีน้ำเงินชุด King Power สี
อืม
King Power เลยนะ
ใช่ใช่ครับผม ก็คือเหมือนปีที่แล้วเคยใส่สีแดงไปแล้ว ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้างก็เลยเป็นสีน้ำเงิน
อ่า อ่าฮะ อ่ะฝากเชิญ
อารมณ์เป็นราชามังกรของปีนี้ที่มาร่วมงานกับ King Power
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อ่ะฝากเชิญชวนเลยค่ะมางาน
ได้ครับ ก็ฝากเชิญชวนมาที่งานอีเวนต์ของ King Power ด้วยนะครับผมในงานตรุษตรุษจีนนี้นะครับผม สิบสาม วันเลยนะครับผมก็สามารถมาร่วมมาถ่ายคอนเทนต์มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นคือมาอีเวนต์เสร็จเนี่ยก็สามารถมาเข้ามาช้อปปิ้งมาทานอาหารในห้างได้เลยครับ
โอเค
อ่า
ซีรีส์กับใบเฟิร์น
ซีรีส์หน่อย
เฟิร์น
ครับผม
เป็นแบบ
จะได้ on แล้วเป็นยังไงบ้าง
โหดีใจมากครับ เพราะว่าช่วงระยะเวลาในการถ่ายทำก็ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ยาวมากๆเลยครับ พอเหมือนได้จะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆครับ
การทำงานกับใบเฟิร์นเป็นยังไง
โอ้สนุกครับดีมากครับ คือตอนแรกเราก็แอบเกรงนิดนึง เพราะว่าแบบพี่เขาเป็นเบอร์ใหญ่
เฮ้ย
เออ
เราก็เลยแบบว่า
แล้วเราไม่ เราก็ใหญ่นะ
<laughs> เราเด็กใหม่ไง
อ่า
เรายังเด็กใหม่อยู่ครับก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานพี่ใบเฟิร์นครับ
เออ
แล้วก็ด้วยความสามารถเขาคือเก่งมากๆ แล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เติมเต็มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เราเราต้อง push เองมากขนาดไหนวินกว่าจะแบบได้ระดับถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับเขาได้
แอบ
โอ้ก็พยายาม push ตัวเองเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าคือเขาเป็นคนที่แบบเป๊ะมาก
อืม
คือเรารู้สึกว่าพอแบบบางทีเราทำงานอื่นเยอะๆอย่างเงี้ยเราแล้วเรากลับมาถ่ายปุ๊บเราจะมีแบบ lost บ้างหลุดไปบ้างหายไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่พี่ใบเฟิร์นคือทุกครั้งที่กลับมาคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจนแบบโหเรารีบทำการบ้านให้หนักขึ้นหนักขึ้น
อ่า
แอบไปขอเคล็ดลับพี่ใบเฟิร์นยังไงบ้างไหม
ไม่ได้ขอเลยครับ
<laughs>
<laughs> เราก็พยายามดูว่าแบบเออเขาเวลาเขาเล่นเนี่ยเขามีวิธีการยังไง เพราะว่าเขารับส่งกับเราตลอดอยู่แล้วครับ
แน่นอนวินกดดันไหมพอแต่ซีรีส์มันใกล้จะ on แล้วเพราะว่ามันต้องมีการเปรียบเทียบแน่ๆกับเวอร์ชันของทางของเขา
ครับผมก็ผมก็มีความรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ตั้งแต่ตอนถ่ายตั้งแต่เริ่มผลิตแล้วครับเรารู้สึกว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเราเต็มที่ในส่วนของเราให้มากที่สุดก็โอเคแล้วครับ
อืม
อืม
ความความยากของซีรีส์เรื่องนี้สำหรับวิน
ผมว่าความยากของมันเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์รีเมคเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างนานนิดนึงของสมัยก่อนนิดนึงนะครับแล้วพอกลับมาทำใหม่ผมว่าตั้งแต่คุยเรื่องบทเลยผมก็มีแบบแนะนำไปบ้างด้วยว่าแบบเออมันน่าจะปรับให้เข้ากับสมัยนี้มากขึ้นนะบทอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกับตัวต้นฉบับมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับพยายามปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยของตอนนี้ให้มากขึ้น
มีแอบ spoil แบบความเป็นไทยที่แบบคนไทยจะได้สัมผัสแบบพิเศษไหมในเรื่องนี้
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับผมก็คือ
ยังไงบ้างไหม เออ
represent ความเป็นไทยซ่อนอยู่ในแทบจะทุกตอนเลยครับ
อ่า
ใช่
จะได้ชมเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ได้ชมเร็วๆนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนคอนวินนะครับวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ทาง
เออแฟนคอนเออ
Thai Ticket Major ได้เลยนะครับแล้วมาเจอกัน
อ่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างวินมันตอนนี้มันมันก่อนเข้าห้องซ้อมไปแล้วตอนนี้ไปไกลถึงขนาดไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โหตื่นเต้น ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เรียกว่าประมาณโอ้เยอะเหมือนกันครับคือเราผมพยายามซ้อมให้เรียกว่าครบทุกทุก part ให้มากที่สุดเลยครับแล้วก็ค่อยมาเจาะ
อืม
detail แต่ละอันเก็บรายละเอียดแต่ละอันครับก็ตอนนี้ก็คือแทบจะร้อยแต่ว่าคือเราเหลือเราเก็บ detail แต่ละ part ให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดใช่
แล้ววันนี้ยังกังวลใน part ไหนเต้นร้องหรือว่าเต้นเต้นน่าจะได้หรือว่า
เออเออ
จริงๆก็เต้นเป็นห่วงเต้นเพราะว่าแบบเราแบบเราไม่ค่อยเออเราไม่ค่อยเต้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออพยายามซ้อมเต้นให้มากที่สุดครับ
เออ
เออทุ่มเวลาให้กับการเต้นอันนี้กี่ชั่วโมงยังไงอ่ะแบบต่อต่อครั้ง
ใช่ โอ้เยอะมากๆครับเพราะจริงๆวันหนึ่งผมก็ไปแบบตั้งแต่ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ลากถึง สามสี่ ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบยิ่งถ้าเกิดต้องเป็นวันที่ว่างทั้งวันนะถึงจะทำแบบนั้นได้แต่ว่าถ้าวันไหนที่มีงานมีอีเวนต์ก็พยายามจะที่จะกลับไปซ้อมต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าลายเต้นยาก
อ่า <laughs> ต้องรอดูนะครับ
แสดงว่าลายเต้นยาก เออ
ต้องรอดู
จริงๆพอได้เต้นแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ที่แบบว่าพอดูในกระจกแล้วนี่เราก็ได้ว่ะหรือยังไง
อืม
ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะผมว่า
เออ
ผมว่าพอตัวผมว่าพอตัว
เออ
เออ
เออเต็มสิบ
แปดเต็มสิบ
อืม
เออเต็มหรือเต็มสิบเลย
ผม ประมาณสิบเอ็ดเรื่อง
อ่า
ตายแล้วตายแล้วกดดันกว่าเดิมเลย
อันนี้อันนี้โฆษณาเกินจริงหรือว่ายังไง
อ่า
แสดงว่า part เต้นนี่คือครึ่งชั่วโมงเลยโชว์เปิด
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูไงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับอยากจะได้รู้ว่าแบบเออเต้นเป็นยังไง
อ่า
แต่อย่างไรคนก็คาดหวังกับซื้อไอ scene moment ซึ้งๆที่แบบ
โมเม
ใช่
ว่าความในใจของเราที่จะบอกกับ
กับ
โอ้มีแน่นอนครับผมว่าเป็นแฟนคอนที่ครบรสมากๆนะครับมีทั้งแบบมีทั้งเต้นมี dance มีแบบว่าชิลๆมีนุ่มละมุนผมว่าครบรสมากจริงๆครับ
เตรียมใจในการเสียน้ำตาไหมครับ
โอ้ยของแบบนั้นไม่ต้องเตรียมใจครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
เออ
เราหรือแฟน
เกิดขึ้นเกิดขึ้นแน่นอน
เออ เออ
ใช่ใช่ครับผม
กลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับไหมครับ
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นอันนี้โมเดลก็คือเดี๋ยวจะมีทั่วเอเชียด้วยมั้ย
ใช่ครับก็จะมีพอจบอันนี้ของที่ไทยครับเราก็จะนำรูปแบบนี้ครับคอนเซปต์นี้ไปต่างต่างประเทศต่อ
ตอนตอนนี้มี plan ประเทศไหนบ้างวินที่ที่คิดว่าเออไปแน่นอนี
ตอนนี้ม มี plan บ้างแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอทางค่ายประกาศอีกที
อืมกี่ประเทศฮะกี่ประเทศ
เอ่อตอนนี้
คร่าว
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอยู่ในช่วงเจรจา
ย้ำอีกทีเราจะได้ดูวินเต้นวันไหน
อ่า
ใช่ครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างหรือว่าใครยังไม่มีบัตรนะครับ ก็สามารถซื้อทาง Thai Ticket Major ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ยจริงๆ เรามีไลฟ์ด้วย ก็สามารถซื้อบัตรไลฟ์ได้ด้วยครับ
ๆวาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างวิน
วาเลนไทน์ปีนี้
เออ
ก็เตรียมตัวคอนเสิร์ตเนี่ยแหละครับ
โอ้โห ไม่เหงาบ้างเหรอเวลาถึงวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ เรามุ่งมั่นกับคอนเสิร์ตมากไงจนเราแบบเออเราก็เป็นวันวันหนึ่งที่เราแบบต้องไปซ้อม
เออ อ่าฮะเวลาเวลาเห็นเพื่อนๆหรืออะไรเขามีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยวินรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกยินดีกับเขาครับเขาใครมีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาครับยินดีครับ
อ่า อ่า เคยถามถึงตัวเองไหมว่าเอ้ยเมื่อไหร่
ใช่ ครับ
จะลองมีคนคุยสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยวิน
ก็คงถ้าเกิดว่ามันถึงเวลามันมีจังหวะที่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคือหมายถึงว่าเราก็เราเราปล่อยให้ตัวเองเป็นปกติอะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันเจอคนที่ใช่
อ่า อ่า
ก็ใช่แค่นั้นเองใช่
มันเป็นเป็นวาเลนไทน์ที่โสดมากี่ปีแล้วว่าวิน
โอ้
โอ้โหแล้วใช้คำว่าโหแล้ว
โหจำไม่ได้เลยมึนเลย
เออ
ครับ
หรือแบบหรือวินถือเคล็ดอะไรแบบ
เออ
งานถ้าเกิดไม่มีคู่งานมันจะปังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออถือเคล็ดหรือเปล่าไหมบางคนอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่นะครับคือคือผมไม่ได้ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่บอกก็คือปล่อยเป็นตามธรรมชาติครับ
อ่า
อ่า
ถ้ามาก็มา
แต่ก็ยังไม่มีเจอใครเลย
ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณคร
โอเค
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ับ